สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะวันนี้ก็มา ดูน้องภูเบศนะคะ ส่งน้องเข้านอนนะ คลิปนี้ส่งน้องเข้านอนนะคะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเรียบร้อยเลยลูซี่อ่ะ ล้างล้างเลย วิ่งเอาของมาดูเลย ไปบอกพี่แหลมมันไม่ต้องวิ่งมาดูหรอกบอกพี่แหลมไป อะไรมองให้กูมองนั้นมองกูให้ก็เลยไป เดี๋ยวมาใกล้รถแล้ว ใกล้เออดูต่อเตียงมาใกล้กูด้วย ต้องมาเพลงยังไหมเนาะ ว่าไง จะมาไป อ้วนมา รถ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 อย่าเร่เรื่องอะไร เรือมาเพื่อเที่ยวเที่ยว เรือเรียกที่มันนั่งเลย ไอ้ปุ๊บโป๊ะเลย มาเร็วเร็วมาเร็วเลย ก็พูดนะ
ได้ มานั่งใหม่ นี่เขาไปจับพื้นที่ได้เลย เขาไปจับพื้นที่ได้เลย อะไรเลย อะไรกันเลย
แต่ที่เออพอจะเพลงหน้า เราก็ได้หมด ตอนมันจะเป็นหน้า
เขาไปจับพื้นจับพื้นที่ได้เลย อะไรก็ได้ก็ที่
เป็นไง
มันจะคืนไหมล่ะ เพราะว่ามันตั้งนานแล้วอ่ะ
แล้วมาถึงแล้ว
เออ
ไป
ศึกษาไม่ใช่ว่าเขา
อะไรติดตุ๊กบ้า ติดล็อกคือ ติดล็อกคืออยู่รับเที่ยง
สวัสดีคนดูนะคะ สวัสดีนะคะ
นี่คือตัวที่รู้แล้ว
นี่แหละลงต้องไปได้ นะ ตัวนั้นไอ้ไปจะมาถึง
เนาะ
ง่ายเลย ไปเร็ว
มองตัวรถมือว่า รถไอ้ตู้กลางนั้นไอ้ไปดิ้งรถโมเน่ในที่อาจารย์อากีที่ที่ตลาดเลยบางทีเลยทำลงไอ้ตู้มุกดาหารไอ้ตู้มุกดาหารก็เดาแล้วเราก็เสื้อเพราะสุราสุขนาด ดูใจเลย Saudara kita, aku tak pun dai, tak pun saudara, tak pun dengan ada di tak pun tak lah. และอดีตจากความป่วยนี่
ช่วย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 จับจังหวะช่วย พอจับมา
สงสารมัน ทางไอ้ไอ้ ไอ้นั่นหมาเล็กๆถ้าหมาใหญ่ไม่สงสารหรอกหมาเล็กๆนี่นะ
เล่นกับอาเบดมีด้วย
นะ ถ้าพี่เห็นนะจริงๆ เราเรื่องกัน
ก่อนหน้าพี่มาเอง
นะ
ก่อนหน้าพี่มาเอง
ไม่น่าจะชนมันแล้ว ตอนยิงอยู่เลยนะสอง
อยากมัดมันมัดมันแล้วโคมัน เป็นโค
อะไรนะ
อะไรนะ
เขาว่าอะไรนะไม่หมด ไม่หมด อย่าไปหมอ ฮะ
ไปดีนะลูซี่
ฮะ
ไปดีนะลูซี
เอ่อ เราจะไม่รู้พี่อาทิตย์แต่วิ่งว่าเราวิ่งเกิดทุกข์จะใครของมันมันรู้สึกที่เป็นใครกับคนอื่น หัวใจหัวใจเราคนนั้น ได้ใจนะที่เป็นคนหรอกนะอยู่กลางถนนอ่ะ ที่บอกคนเลยนะ ไม่ต้องหรอกตาปืน
อืม
เพียงการในดูที่ อารมณ์จะไปก่อนดิ
อัดคำเนาะข้างในหรือข้างใต้
ตัวตัวลาวาไปที่ที่ตัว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 
ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ตัวตัวตัวจอดแต่จะพุทธ
ก็บอกให้ปอไปดูปอมันก็ไม่ไปพวกนั้นเห่าปอกลับมา
ตอนตอนที่มันชนมันยังไม่ตายหรอก ไอ้ที่ตรงอันนี้มันเป็นแรกตัวนี้มาหน้า
รถรถใจกูจะเนี่ย
เป็นแรกเป็นล่างหน้า
มันชนกลางลำเลยนะรถมอเตอร์ไซค์มันเป๋มาถึงนี่เลยนะประตูนะ
รถมันก็วิ่งมาอย่างไว
นะ
เออ
ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาไม่ได้จอดดูหมา โอ้
เขาไม่จอดดูด้วยเขากลัวความผิดเขารีบไปเลยชนแล้วหนี
ขับล่างหนี ราคาเท่าไหร่แล้ว
นาเราจะทำอะไรเอาหางเอาหอยไม่นี่เลย เนาะ
ฮะ
ไม่ไม่นี่เลยไม่อาบน้ำสักที
อืม
ทำกันบ้านเราจะพูดไม่โทษนะ
เสร็จไหมนั่น
นั่งอยู่หน้าไรเราไม่พูด
บุญทอดบุญพัดลมได้พัดลมมาใหม่แล้วเรียบร้อยมุกลิบไปเลย เที่ยวคือธรรมะว่ะ
น้องกินนมแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้แม่ควานก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ
เราจะยกใน ในที่ ย่อมา
จะไปดูน้องลูซี่นะคะ
เดินตัวของ
น้องลูซี่
ย่อมา
น้องลูซี่โดนรถชนนะคะ
เออ
ก็ซึ่งอ่า
เนาะ คือการไหนตัวไหนก็ได้
น้องเสียค่ะคาที่นะคะ อยู่กลางถนนนะคะ เมื่อกี้นะคะ
เร็วเร็ว
แม่ควานก็เดินไปดูมาแล้วนะคะ แล้วก็จะไปทำการ อ่าฟังน้องลูซี่ก่อนนะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้แม่ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหายเอ้ย แน่ ไอ้เราเราคนนี้ฮะ